สวัสดีครับพี่น้องชาวเครื่องเสียงกลางแจ้ง และก็ผู้ที่กำลังติดตามรับชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพาพี่น้องมาดูลำโพงซับเบสสิบสอง นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วนี่เป็นซับเบสได้ไหมเป็นได้นะครับ เพราะว่ามันมีหลายๆค่ายนะครับที่ผลิต สิบสอง นิ้ว ไว้ สี่ นิ้วนะครับเป็นดอกลำโพง มิดโล ความถี่ต่ำนะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อทำซับเบส สิบสอง นิ้วนะครับ ออกแบบมานานแล้วนะครับ ไอ้โกโบรินี่ออกมานานแล้ว เป็นของค่ายอบอ้อมนะครับ อบอ้อมกำลังขับที่ แปดร้อย วัตต์นะครับ นี่นะครับ รายละเอียดของเขาก็มีนะครับ ผมลงให้ดูนะครับ เป็นดอกลำโพงไว้สี่นิ้วนะครับ ตอนนี้กำลังเป็นกระแสนิยมอย่างมากเลยนะครับ ดอก สิบสอง นิ้วทำตู้ซับเบสคู่ไว้ที่หลังรถปิกอัพนะครับ ผมก็ทำไปให้หลายๆดอกหลายๆตู้เหมือนกันนะครับกำเป็นกำลังเป็นกระแสนิยม ที่พอจะเทียบได้อีกตัวหนึ่งก็เป็นตัวนี้นะครับ เอ็น พี อี ที ดี สิบสอง ตัวนี้นะครับตูดใหญ่เช่นกัน ตูดใหญ่เช่นกันนะครับ สี่ นิ้วนะครับ สี่ นิ้วนะครับ ตอบสนองความถี่ถึง พัน วัตต์ตัวนี้นะครับ เอ็น พี อี ก็น่าใช้ตัวหนึ่งนะครับ เท่าที่ผมเห็นมา ไว้ สี่ นิ้วนี่หายากนะครับ ดอก สิบสอง เนี่ยหายาก อ่าก็จะมีบ้าง อ่า เป็น อ่าดอกรถยนต์นะครับ ดอกรถยนต์ แต่ถ้าเป็นดอก แปด โอห์ม ดอกเครื่องเสียงกลางแจ้งนี่ อ่าค่อนข้างจะน้อยนะครับ เพราะว่าส่วนมากถ้าเป็นซับเบสเครื่องเสียงกลางแจ้งก็จะเป็น สิบแปด นิ้ว ยี่สิบเอ็ด นิ้วไปอย่างนี้นะครับ ส่วน สิบสอง นิ้วจริงๆ มันก็มีคนนิยมใช้อยู่ในกลุ่มของเอ่อนักเล่นเครื่องเสียงขนาดเล็กนะครับ ขนาดเล็กหิ้วง่ายนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือเอาไปใส่ในตู้เบสนะครับ เอ่อก็ยังพอมีบ้างสำหรับคนที่เอามาทำมิดโลนะครับ ปิดความถี่ต่ำๆนะครับสำหรับเป็นมิดโลที่ปิดความถี่ low ในในตู้กลางนะครับ ในตู้กลาง ที ดี สิบสอง นะครับ ก็กำลังขับเขาก็ แปดร้อยเหมือนกันนะครับแปดร้อยเหมือนกันนะครับ ความถี่ก็ในย่าน ความถี่ของเขานะครับใน สี่สิบห้านะครับสี่สิบห้าถึง หนึ่งพัน นะครับอย่างที่เรากล่าวไว้ขั้นต้น อีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ตัวนี้ นะครับ ตูดใหญ่เหมือนกันนะครับ พี เค นะครับ พี เค ไว้สี่นิ้วนะครับไว้สี่นิ้วทำได้ทั้ง mid low แล้วก็ เป็น sub bass นะครับตัวนี้นะครับความถี่เท่ากันนะครับแม่เหล็กสองร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้า นะครับสองร้อยยี่สิบ ยี่สิบห้าความถี่ก็ ดันไปถึง หนึ่งพัน วัตต์ไม่ใช่กำลังขับนะครับพูดขออภัยกำลังขับก็ดันไปถึง หนึ่งพัน วัตต์เช่นกัน นะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าใช้นะครับน่าใช้สำหรับทำ mid bass นะครับ mid bass mid low นะครับ mid bass mid low แล้วก็ เป็นซับวูเฟอร์นะครับ ผมนำมาทำเป็น sub สำหรับ ตู้ที่ฮิตๆอยู่ในปัจจุบันนะครับนั่นก็คือ ตู้บลูทูธนะครับถ้าใครต้องการเสียง sub แน่นๆเหมือนกับลำโพงบ้านเนี่ยก็ ใช้ sub สิบสอง นิ้วหรือ สิบ นิ้วนะครับ สิบสอง นิ้วอาจจะใหญ่เกินนะครับสำหรับบลูทูธแต่สำหรับ ติดท้ายรถ ติดท้ายรถปิกอัพแล้วก็ โอเคเลยนะครับตัวนี้เป็นทำตู้ fast คู่นะครับดอกคู่ นะครับ ก็นำมานำมา ให้พี่น้องได้รับชมนะครับเพราะว่า ไวคอยสี่นิ้วนี่ค่อนข้างจะหายากนะครับส่วน จะหาง่ายกว่านี้ก็คือไวคอยสามนิ้วเพราะว่าเขานิยมทำ มิดโลนะครับ มิดโลแล้วก็เอาไปใช้ อัดนะครับในเครื่องเสียงรถแห่เครื่องเสียงกลางแจ้งเนี่ย มิดโลจะเป็นอุปกรณ์ที่ ที่มีความจำเป็นนะครับเนื่องจากไวคอยมันใหญ่พวกนี้มันจะขาดยากนะครับขาดยากแล้วก็อัดเสียงได้อย่างเต็มที่ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม